โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกิจกรรมลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มาพร้อมกับชุดใหม่ด้วยมารับสิทธิพิเศษกันเลยว่าผมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ไปหนึ่งสองสามโอ้โหอุ้ยได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาทุกคน
สุ่ม ไอ ดี ได้รหัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรีวิวด้วยนะครับทุกคน งบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาดูกันว่าจะได้รหัสอะไร อุ้ยได้รหัสเป็นหมวก F ครับทุกคนนี่ครับเข้าเกมมาก็มีหมวก F ให้เลยนะ วงล้อนี้ไม่ต้องรอเติมของนะทุกคน เว็บนุกเกอร์โซนรับเติมเพชรผ่านระบบอัตโนมัติเพียงใช้ ยู ไอ ดี และก็มีรหัส Free Fire ขายตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่น เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
ได้อยู่ได้อยู่ มาดูของนี้กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะทุกคน แรกก็จะเป็นแพ็คบิลลี่นะ อันนี้เป็นชุดใหม่แน่นอนที่เข้ามา อันนี้แพ็คยักษ์สาเพลิง พลังเพลิง เออ อันนี้สวยอยู่ แบบมีแบบลูกกลมๆข้างหลังอะไรเงี้ย ร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชร เอ้ย ถือว่าไม่แพงนะทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เซตนี้ เซตของน้องผู้หญิงนะ ชมพูชมพู อันนี้ก็เป็นแพ็ค Defy Warrior นะทุกคน อันนี้ ลายสักก็ถือว่าสวยอยู่ กางเกงก็แอบคล้ายยากุซ่านะ อันนี้กางเกงขาสั้นไม่มีอะไร แล้วก็เคี้ยว ไอวอลก็มีครับทุกคนแบบแนวแบบกล้องถ่ายรูป อันนี้ก็เป็นท่าระเบิดขึ้นไปเตะระเบิดยังไงยังไง โอ้โห อันนี้ก็ท่าเหมือนกัน อ๋อ ท่าเต้นอย่างนี้นี่เอง น่าสนใจอยู่นะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อ โทเค็น อีโวกลาง แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะ กล่องสุ่มอะไรพวกเนี้ย สำหรับอีกหน้าหนึ่งเป็นอะไรเอ่ย โอ้ มีลูกนี้ด้วย ลูกแบต ระเบิดแบบลูกแบต สรรหาคิด เอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย คล้ายๆชุดนักแข่งมาทุกคน ผมไม่แน่ใจ ชุดนักแข่งสีขาวหรือเปล่าเนี่ย ก็คล้ายๆนะทุกคน มันเอามาขายในตู้ลดราคาได้ยังไงกัน อันนี้ก็เป็นเสื้อครั้งที่แล้ว เฮ้ย แพ็คนี้ใหม่ก็เหรอ ผมว่าแพ็คนี้มันมาแบบแทบทุกกิจกรรมเลยป่ะ อันนี้ก็เป็นทางด้านของผู้หญิงนะ ยักษ์สาพลังเพลิง อันนี้ก็เป็นชุดใหม่ แพ็ค แพ็คเบลหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ชุดใหม่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ท่าเก่า ที่เหลือก็เป็นท่าเก่าๆที่เคยมีมาแล้วนะทุกคน นี่อันนี้สุดยอดนักควง เก่าเหมือนกัน มีด แล้วก็กล่องสุ่มบัตรสร้างห้อง แล้วก็เหรียญอัพสกินปืนนะ ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อของกันเลยดีกว่าไปครับ อันแรกเลยที่เราจะซื้อกันก็คือ ยักษ์พลังเพลิงนั่นเอง นี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อย โอ้แต้มแบนละเพิ่มมาร้อยสิบเลยนะ ต่อไปก็ไอวอลกล้องถ่ายรูปไอวอลจัดมาเลยห้าสิบเก้าเพชรเท่านั้น ต่อไปก็ท่าเต้นครับ แปดสิบสาม เพชร อันนี้ผมยังไม่มีก็จัดกันไปเลย แล้วก็อีกหน้าหนึ่งมีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่า แต่สิ่งนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ ลายเพ้นท์สวยแล้วก็กางเกงแอบคล้ายยากุซ่า หรือผมจะเอาชุดนี้ดีชุดนักแข่ง อืม ชุดนักแข่งมันก็ดูเก่าๆไปแล้วนะ ผมว่าไปเอาชุดแบบแหวกแนวบ้างดีกว่าไป จัดไปครับ แพ็คนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เพชร จัดไป ก็ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแพ็ค Defy Warrior นะทุกคน สรุปของที่เราได้มากันทั้งหมดก็ สี่ อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือแพ็คยักษ์สาพลังเพลิงตัวนี้นะ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเป็น เป็นแพ็คนี้ Divine Warrior นะ แบบเป็นลายสัก ถอดเสื้อกางเกงสีขาวมีลายอยู่ที่ข้างขวาด้วย แล้วก็เราได้ท่ามาท่าหนึ่งนะ ก็สวมใส่กันเลย เออแต่น้องกิจกรมาทำอะไรเนี่ย ใจเย็นดิ แล้วก็มีไอวอลนะ อันนั้นนะทุกคน ใช่ ไอวอล รวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สี่ร้อยเก้าสิบ เพชรนะทุกคน ก็ตีไปเป็นกลมๆประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ